สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกนะคะ ก็คือน้ำพริกเผากากหมูใส่หมูสับนะคะ ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำขายเองนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนให้ได้ลองไปทำดูนะคะ เผื่อกับใครกำลังมองหาอาชีพนะคะ อยากทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะ สูตรนี้ เพราะวันนี้เรามาแบ่งปันให้ทุกคนฟรีๆเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เด็ดมากนะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็ขอกำลังใจหนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันคนอื่นให้ได้ทำเหมือนเราเพื่อเป็นทานนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหอมนะคะ หอมแล้วก็กระเทียมเราสับละเอียดแล้วหอมเราใช้600กรัมนะคะ กระเทียม300กรัมนะคะ หมูสับ300กรัม น้ำตาลปี๊บนะคะ450กรัม กะปินะคะกะปินี้ไม่เค็มมากนะคะ ใช้3ช้อนโต๊ะ ถ้าเราใช้กะปิที่เค็มหน่อยเราก็ไปลดปริมาณลงนะคะ ซีอิ๊วขาว 6ช้อนโต๊ะ น้ำปลา6ช้อนโต๊ะ เกลือนะคะ30กรัม จากมะขามเปียก200กรัมนำไปเคี่ยวไฟนะคะนำไปเคี่ยวกับน้ำ1ลิตรเคี่ยวจนข้นๆได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะตักมาใช้อยู่200 ml นะคะ รสดีใช้60กรัม กากหมูเจียวเองนะคะกากหมูนี่ใช้200กรัม แล้วก็มีน้ำมันนะคะที่เราจะใช้ผัดแล้วก็พริกป่นนะคะพริกป่นนี้ก็ความเผ็ดตามชอบของเรานะคะ พริกป่นเราจะใช้อยู่10ช้อนโต๊ะนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะชอบเผ็ดไม่เผ็ดลดปริมาณลงได้ความหวานเหมือนกันนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ไปลดปริมาณลงแต่สูตรนี้คือเป็นสูตรที่เราทำขายเลยนะคะมาแบ่งปันนะคะก็ถ้าทุกคนอยากลองทำแบบเป๊ะเหมือนเราก็ให้ทำตามนี้ พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำมันผัดก็ ประมาณ1ถ้วยน้ำซุปนะคะ กระเทียม300กรัม หอม600กรัม สับละเอียดก็มาผัดให้หอม เติมน้ำมันอีกสักนิดนึง เอาให้พอเจียวหอม ตอนเจียวกระเทียมก็ไฟกลางได้เลยนะคะ เจียวหอมกระเทียม เราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แค่พอให้กระเทียมกับหอม หอมดี การเจียวเนี่ยเราจะเจียวไฟกลางนะคะ ค่อนทางอ่อนนิดหน่อย เจียวไปเรื่อยๆ จนกลิ่นเขาเริ่มหอมดีนะคะ เนี่ยเริ่มกลิ่นกระเทียมเริ่มหอมเริ่มออกดี ก็จะประมาณนี้ มันคน น้ำมันก็ใส่ให้ท่วมประมาณนี้พอกลิ่นเริ่มหอมใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่หมูสับเลย หมูสับ300 กรัม ทีนี้ปรับเป็นไฟแรงได้นะคะ ใส่กะปิ3ช้อนโต๊ะหรือว่าชั่งก็60 กรัมนะคะ อาจจะได้เพิ่มอีกนะคะกะปิเพราะกะปินี้ไม่เค็ม ก็ความเค็มก็อยู่ที่กะปิแต่ละที่เราไปปรับเพิ่มได้ลดได้นะคะ แต่กะปิที่เราทำในวันนี้คือเป็นกะปิที่ไม่เค็มนะคะ อาจจะได้เพิ่มทีหลัง แล้วก็ใส่เกลือเลย เกลือก็30 กรัม รสดี60 กรัม
ซีอิ๊วขาว 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา 6 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ 200 ml น้ำตาลปี๊บ 450 กรัมนะคะ ตอนไปซื้อเขาบอกว่าครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าตาชั่งของเรามันแข็งไปก็ไม่รู้ ชั่งแล้วได้ 450 กรัม ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ความหวาน ความเปรี้ยวจะปรับได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย พริกป่นก็ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ จะปรับเพิ่มหรือลดแล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะคะ แต่สูตรเราก็ตามที่ให้ไว้เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกลิ่นเขาเริ่มหอมดีนะคะ ตอนนี้กลิ่นเขาจะหอมฟุ้งไปแล้วนะคะ เราก็ชิมรสตามชอบของเรานะคะ เราไปปรับตามความชอบของเราได้นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาข้นหนืดได้อย่างภาพนี้นะคะ จะมีความหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่กากหมูนะคะ กากหมูเราจะได้หอมๆนะคะ ค่อยไปบรรจุใส่กระปุกนะคะ เสร็จไปแล้ว1กระทะนะคะ แต่อีกเตรียมผัดเพิ่มอีกกระทะหนึ่งนะคะ เตรียมผัดต่อกระทะที่2เลยนะคะ กระทะที่2นี่เราจะพิเศษกากหมูเยอะๆไปเลยค่ะ กระทะนี้เจ้าของคลิปทำไว้ทานเองนะคะ เพราะว่าชอบใส่กากหมูเยอะๆหน่อย กากหมูกระทะที่2ของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ให้ดูหน้าตานะคะ กากหมูเยอะๆเลยวันนี้ จากนั้นเราก็มาเตรียมบรรจุกระปุกนะคะ ใส่กระปุกไว้ขายหรือไว้ทานเองอะไรเงี้ยค่ะ ไว้แบ่งปัน แนะนำนะคะ ทุกคนถ้าทำขายก็แนะนำให้ทำสติกเกอร์นะคะ ติดที่กระปุกนะคะ เผื่อว่าใครทานแล้วอร่อยติดใจยังไงเขาจะได้โทรติดต่อเราได้นะคะ เราก็จะมีออเดอร์มาเรื่อยๆนะคะ อัตราส่วนในการใส่นะคะ ทุกคนก็ตามชอบเราได้นะคะ ก็จะมีไม่คงที่ก็คือกะปิ เพราะว่าแต่ละที่ก็แต่ละยี่ห้อความเค็มจะแตกต่างนะคะ แล้วก็มะขามเหมือนกันนะคะ การเคี่ยวมะขามหรือมะขามแต่ละชนิด ความเปรี้ยวก็แตกต่างกัน น้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ไปลองทำดูตามอัตราส่วนของเราก่อน ยังไงก็ชอบแบบไหนเราก็ค่อยปรับเพิ่มลดได้นะคะ อันนี้เราก็เป็นแนวทางให้นะคะ ทุกคนติดสติกเกอร์เสร็จแล้วก็พร้อมมีที่อยู่เราแปะในกระปุกแล้วนะคะ พร้อมรับออเดอร์เลยค่ะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ